มาประยุกต์ใช้กับการเดินพาเหรดเพื่อเสริมสร้างความน่ารักให้กับตัวผู้ใส่พร้อมกับป้ายคำคม Friends make every day a party ที่แปลว่าเพื่อนทำให้ทุกวันมีสีสันเหมือนกับปาร์ตี้ และทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้คือขบวนพาเหรดของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ซึ่งก่อนที่จะจากกันไป ผมขอจากไปด้วยประโยคที่ว่า A friend is a love that can never let go หรือเพื่อนคือความรักที่ไม่มีวันเลิกรักได้ ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่คือนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ซึ่งมาในขบวนรักเพื่อนนะคะ เพื่อนหลายเรื่องเลย
ครับต่อไปเราชมโรงเรียนที่ สี่ กันนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดจากพวกเรา โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ภายใต้การนำโดยท่านผู้อำนวยการวิสุทธิ์
สำหรับเส้นทางสวนกุหลาบสัมพันธ์ ยี่สิบห้า นี้ โรงเรียนของเรามากับแนวคิดที่ว่ารักถึงที่ ขบวนได้ป้ายโรงเรียนคือนางสาวรัชชาหมู่ดีลำดับถัดไปเป็นขบวนดรัมเมเยอร์โดย เด็กหญิงวภาวรินทร์สดศรีนายเทวินยศกุล นายประภูมิศักดิ์จันรักษ์ผู้ถือธงโรงเรียน นายจรุกิจธีรถา และตามด้วยตราเสมาของโรงเรียน
ช่วงแรกของขบวนพาเหรดในวันนี้ กับรูปแบบโลกคือสวนปทุมเสนอเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยบทกลอนที่ว่าสวนกุหลาบปทุม